ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูปูที่ท่อของผมนะครับ ว่ามันจะดุสักแค่ไหนนะครับ ดูดิ มันโคตรดุเลยนะครับ เชื่อดูนะ น่ะ น่ะ ดู ดู ดูครับ ดูครับ มันดุมากเลยนะ แป๊บนึง มีไม้ไหมล่ะ มันดุมากเลยนะท่านผู้ชม มันโคตรดุอะ นี่ ดูครับ ดุจริงนะ อันนี้เอาจริงจัง มันดุจริง ดูดิ มันดุ ดูดิ ไอ้สองตัวเนี้ยดุสุดเลย อ่ะ มันดุจริง มันดุจัดเลยท่านผู้ชม ดูดิ มันดุจริงนะ โห น้องน่าจะตายไปบางส่วนนะฮะ ว่าน้องตายเยอะมากเลย ดูดิ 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 อันนี้เลย ผมจะดึงเข้ามาละ อ๋อ ยุง ทำไมตัวนี้ ทำไมท้องเป็นสีอย่างนี้วะ นี่ผมไม่เคยเห็นว่ะ ท้องทำไมเป็นสีอย่างนี้ เดี๋ยว โอ้ย มันดุอะ มันจะเอาผมให้ได้เลยอะ ดูดิ โอ้โห ดูดิ ดู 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 เนี่ย กางไว้ มันจะกิน ติดกินไว้ แบบเนี้ย มันจะติดกินเขาไว้นะ เอาหลุด ผมจะถือกล้องอะ ถือกล้องอะ มันก็อยู่ใกล้เพื่อนเนี่ย เดี๋ยวเพื่อน เนี่ยมันหนีบกันหมดเนี่ย มาครับ ตอนนี้เราก็ ผมจะพยายามให้คลิปยาวนะฮะ เพราะอะไรวะ โห ดู ดู ผมกลัว ผมกลัวมันขบอะ ดูดิ ดูมันดิ เนี่ย ผม มันแปลกๆ อะไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมให้ดูท้องมัน ท้องมันเป็น อันเนี้ย ทุกคนเห็นไหม ท้องมันดิ ทำไมท้องมันสีแบบนั้นวะ เนี่ย เห็นไหมทุกคน ท้องมันสีม่วง กว่าจะจับได้ โอ้โห ทำไมท้องเป็นสีม่วงวะ มันดุทุกตัวนะครับพวกเนี้ย บอกเลย อื้อหือ ไอ้ตัวนี้นะ ผมกล้าจับนะครับ แต่กลัวมันหนีบ ตัวนี้มา ตัวนี้มา ปูที่มันหลังแดงๆ โคตรโหด โหดว่ะ ไป ตอนนั้นผมมี นี่ไง เอ๊ะ นี่เขาปูอะไรฮะ สีเขาสวย ขา โอ้โห ขาหักว่ะ เสียดาย สีสวยมาก ดุด้วย อื้อหือ โอ้โห เสียดายนะฮะ ขาหัก หักหนึ่งข้างนะฮะ อื้อหือ มันหนีบว่ะ มันหนีบว่ะ ขาน้องหักอะ สงสาร ดูดิ สีแบบเนี้ย ปูอะไรวะ ทุกคน ปูอะไรอะ คลิปนี้น่าจะหลายนาทีอยู่นะฮะ ถ้าเสียงไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ปล่อยด้วย ปล่อย ดู ดู ดูมัน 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 ทุกคน ดู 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 มัน ถ้ามันได้หนีบแล้วมันหนีบเลย มันหนีบโคตรตึงอะ ดูดิ เนี่ย ทำไมมันขบกันทุกคน เป็นอย่างนี้แหละ มา แยก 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 ส่วนใหญ่ปูพวกนี้เขาก็อยู่ได้นะฮะ ปูอยู่ตามแบบ เขากินใบไม้ได้นะฮะทุกคน เราไม่ต้องให้ข้าวเขาก็ได้นะฮะ แล้วเขาก็กินใบไม้ของเขาเองนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นพี่ใหญ่สุดเลยนะฮะ ตัวใหญ่มากตัวเนี้ย พี่ใหญ่เลยอะ ดุด้วย ไม่ค่อยดุแล้วตอนนี้ เขาแบบเขาแก่แล้วนะฮะ แบบเขาแก่แล้วตอนเนี้ย เขาอายุเยอะแล้ว เขาอยู่กับมาผมเป็นเดือนแล้วมั้ง ตัวเนี้ย อายุเยอะมากนะฮะ เมื่อก่อนเขาโคตรดุ แต่ตอนนี้ไม่ดุ เห็นไหม หลังเขามีบาดแผลด้วยฮะ เพราะว่าตอนเมื่อก่อนเขาหนีบกันนะฮะ เพราะว่าเมื่อก่อนที่ผมได้มาไอ้ตัวเนี้ย ได้ตัวเนี้ยมาใหม่อ่ะ แบบมันมีบาดแผลตั้งแต่อยู่ใน อยู่ในอะไรวะ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันตั้งแต่อยู่ในกะละมังละ ไอ้ตัวเนี้ย เขาเอามาให้นะครับ มันรวมกัน เขาหนีบกันฮะ หนีบกันเพื่อแย่งตัวเมียนะฮะ ดูดิ สีสวยอะ สวยมาก ดูดิ สีโคตรสวย เขาไม่ดุอ่ะ เขาไม่ค่อยดุเหมือนเมื่อก่อนแล้ว โอเค เดี๋ยว ไอตัวดุในตำนาน อื้อหือ ทุกคนเห็นไหม ต่อหน้าต่อตาเลย ทุกคนอาจจะสงสัยนะฮะ ว่าทำไมปูนามันถึงดุขนาดนี้ ก็เพราะว่า ถ้าเราเลี้ยงปูไว้ในท่อมันก็จะโคตรดุเลยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ทำไมมันถึงดุ มันดุจริงนะ โคตรดุ ดุมาก ทำอะไรวะเองอะ เฮ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่ แต่ขาหัก หักจริง หักจริงปะ ดูฮะทุกคนดู ขาหักนะฮะ ดู โอ้โห น่าสงสาร ใหญ่อีกละ ดู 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 มันโคตรโหดอะ ไอ้ตัวพวกเนี้ย โคตรโหด ไอ้ปูที่มันหลังสีแดงๆ มันจะโหดผิดปกตินะฮะ ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ ดู ดูมัน ไม้ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้ผมโยนไม้ไปไหนวะ มันดุหมดเลย ดูดิ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ โคตรเสียดาย โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ โคตรเสียดาย มันไปแล้ว ทำไมกล้องเบลอวะ กล้องมันเบลอๆวะ เสียดายมากนะฮะ นี่ โห มันจับยากจับเย็น ผมไม่อยากดึงขานะ ผมไม่อยากจับขา เดี๋ยวขาเขาจะหัก โคตรเสียดาย ตัวโคตรใหญ่ แต่เนี่ย ครีมใหญ่มันหักครับ หัก โคตรเสียดาย มันตัวใหญ่จริง ดูดิ โคตรใหญ่อะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลย มันจะดุอะไรนักหนาวะไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่มันท้องม่วง ตัวที่มันท้องม่วงตอนแรกอะ ดุจริง ถ้าผมมาเล่นกับเขาแบบนี้เขาไม่ตายนะ ก็เหมือนเป็นแบบเรียกว่าอะไรไม่รู้อะ เฮ้ย นี่ตัวใหญ่ว่ะ นี่ตัวใหญ่ ผมจะลองหาตัวใหญ่สุดในนี้นะฮะ น่าจะเป็นพี่ใหญ่นี่แหละ ใหญ่ที่สุด โอ้ พี่ใหญ่คนเนี้ย หลังๆ มา โอ้ย ตัวนี้ดู ดู ตัวใหญ่ๆ ไปไหนหมด หงายท้องว่ะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ปูที่อยู่ในบ่อนี้เคยผสมพันธุ์ไหม เคยนะครับ เคย หนาม นี่ครับ นี่เป็นต้นมะกรูด มันเป็นหนาม กัด กัดกัน กัดกัน ก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวว่าต่อไปผมก็จะไปอะไร หาปูแล้วนะฮะ หรือว่าจะเอายาวๆ เอาคลิปยาวๆ เลยไหมครับ ผมจะไปหาปูนะฮะ ผมจะพาท่านผู้ชมไปหาปูนะฮะ แป๊บหนึ่ง ผมขอตัดคลิปไปตอนที่ผมใส่ถุงมือเลยแล้วกัน ณ ตอนนี้เราก็มาถึงนาแล้วนะ แถวนี้ไม่ค่อยมีปูฮะ เราไป แถวนี้ไม่ค่อยมีปูนะ ปูหายาก โอ้ ภาพทำไมมันมืดๆ วะ เพิ่มแสงหน่อยแล้วกัน โห สว่างเกิน คน ผมเห็นตัวปูเมื่อกี้ มันอยู่แถวเนี้ย มันอยู่ในรูอะ ผมเห็นตัวมันแล้วอะ มันเข้ารูไปแล้ว นี่นะครับ แถวๆ ริมเนี้ยมีเต็มเลย ผมขี้เกียจจกนะครับ ขี้เกียจจก มันจะอยู่ตามรูอะครับ ผมขี้เกียจจับอะ ผมขี้เกียจเอามือเข้าไปในรูอะ ขออภัยในเสียงไม่ชัดด้วยนะครับ อะไรวะเนี่ย รอยเท้าใครวะ เต็มเลย โห แดด แดดร้อนมาก ไม่มีเลยตอนนี้ ทุกคนครับ ณ ตอนนี้เราก็ได้เจอหนึ่งตัวแล้วนะครับ ดูฮะ ผมไม่กล้าจับว่ะ กลัวมันหนีอ่ะ มันอยู่หน้ารูเลยอ่ะ กูว่าแล้ว เข้ารู เข้ารู รู เข้าแล้ว เห็นไหม คนเห็นไหม เห็นไหม ตัวโคตรใหญ่ เราก็ได้เขามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อกี้เกือบเข้ารูนะฮะ เกือบหาย โห นี่ครับ ก็ถือว่าได้ตัวหนึ่งแล้วครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย ผมจะไปหาปูต่ออยู่นะครับ ก็ทำไมผมไม่ถ่ายคลิปหรอ ผมขี้เกียจครับ แค่นี้นะครับ บายครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ เอา ปิดไม่ได้เฉยเลย บาย